สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ มาเจอกับเซลล์กองทัพเช่นเคยนะฮะที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับผม วันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเอาใจสายซิ่งกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับรุ่นนี้เป็น Highlander เกรด Z นะครับผม ราคาตัวรถนะฮะที่ไม่ใช่สีขาวนะ เป็นสีเมทัลลิกทั่วไปนะ เช่นพวกสีเงินนะครับ สีดำสีเทาแลมโบนะฮะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม ค่าตัวรถนะฮะคันนี้นะฮะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับผมนะฮะไม่แพงเลยทีเดียวนะฮะและวันนี้นะฮะผมจัดในส่วนของตัวชุดแต่งนะฮะซึ่งต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยถามหามากเลยนะฮะวันนี้เซลล์ก็ได้มีโอกาสที่จะมารีวิวนะฮะและจัดชุดแต่งชุดนี้นะฮะซึ่งก็คือนะฮะในส่วนของการแปลงหน้าของ MU-X นะฮะเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซตหน้าตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็น part แท้นะฮะเราเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นตัว โคมไฟหน้านะครับตัวกระจังหน้าเป็นของ MU-X เลยนะฮะอันนี้คืองานแปลงหน้า MU นะฮะนอกจากนั้นมีในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับเป็นคาร์บอนนะฮะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ monza นะครับซึ่งต้องบอกว่าลายตัวนี้ซึ่งเป็นลายที่ยอดนิยมนิยมมากๆเลยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวลาย เอฟ วัน นะครับตัวนี้จะให้มิติตัวรถนะฮะแล้วก็ความสปอร์ตความสวยที่แบบเท่จริงๆนะเพราะว่างานของ monza ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับผมและพิเศษมากกว่านั้นฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อยนะฮะรุ่นนี้นะฮะเป็นสี่ประตูยกสูงก็จริงนะฮะแต่ผมจัดนะครับตัดขานี่นะฮะจัดทรงโหลดเตี้ยให้กลายเป็นเหมือนกับตัวเตี้ยหรือว่าเขาเรียกกันว่าทรงยีราฟแคระนั่นเองนะครับรุ่นนี้โหลดมาให้หน้าสองหลังสี่นะครับจัดเซ็ตจัดเซตนะฮะจัดทรงโหลดเอาแบบให้สวยกันไปเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าซิ่งและหล่อนะครับผมซึ่ง หลายๆท่านเนี่ยหรือว่าสายซิ่งหลายๆคนเนี่ยนิยมเอาตัวสูงเนี่ยนะฮะมาจัดทรงโหลดเตี้ยนะครับซึ่งมันจะมิติคล้ายๆกับตัว รถตัวเตี้ยที่เอามาจัดทรงโหลดนั่นเอง แต่ว่าในส่วนของตัวที่มันแปลกไปก็คือในส่วนของตัวยกสูงเนี่ยมิติด้านข้างของตัวรถเนี่ยมันจะดูกว้างกว่านะครับสี่ประตูเนี่ยยกสูงเนี่ยมันจะตีโป่งด้านข้างเนี่ยขึ้นมามากกว่าตัวเตี้ยซึ่งมิติตัวรถเวลาที่เราเอามาโหลดแล้วเนี่ย มันจะดูหล่อดูเท่กว่านั่นเองนะฮะมิติตัวรถจะดูใหญ่ๆบึกๆบึนๆนะฮะโอเคเดี๋ยวพามาดูด้านข้างนิดนึงนะครับนะฮะแล้วก็เราจับเปลี่ยนล้อแม็กซึ่งตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับเป็นงานของเวลนะครับเป็นแม็กหรือที่เรียกกันว่าแม็กลายเวลนั่นเองนะครับผมนะพร้อมกับตัวยางนะครับตัวนี้ก็ต้องมันมีออฟเซ็ตด้วยนะฮะตัวล้อมันก็จะดูหล่อๆเท่ๆออกมาเต็มซุ้มล้นๆซุ้มนิดนึงนะฮะนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างรอบๆก่อนนะครับผม นี่ หล่อมากหล่อมากนะครับซึ่งคันนี้ก็ คือนานๆทีได้รีวิวในส่วนของการแปลงหน้านะครับลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยติดต่อกันมาได้เลยนะครับรุ่นนี้เป็นเกรด Z นะฮะรุ่นนี้เป็นเกรด Z นะครับเดี๋ยวพามาดูภายในของตัวเกรด Z นิดนึงนะครับภายในของตัวเกรด Z เนี่ยซึ่งมันจะมีเหนือกว่ารุ่นเกรด แอล ดี เอ นะฮะภายในมันจะเป็นเบาะหนังแล้วนะฮะได้เบาะ คูแม็กนะฮะเบาะข้างในเนี่ยเป็นสีเทาตัดได้สี อ่าเป็นได้สีครีมสีเงินอ่าไม่ใช่สีครีมเป็นสีเงินนะครับผมได้หน้าจอมาได้ปุ่ม multifunction และอีกอย่างคือได้ในส่วนของตัว Cruise Control นะฮะเซตล็อกความเร็วให้ได้พวกระบบ central lock ต่างๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่เยอะนะที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากรุ่น แอล ดี เอ กับราคาที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับเกรด Z นะฮะอ่า ก็พาดูคร่าวๆนะฮะรุ่นนี้นะครับด้านท้ายเนี่ยไม่ได้ตัดไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับก็จะเป็นทรงเดิมอยู่นะครับก็จะมีในส่วนตัวกันชนอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้เหมือนเดิมนะครับผมตัวรถเนี่ยมันจะดูแบบบึกๆโหลดเตี้ยๆเท่จริง เอาละครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูโปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าอยากได้เซตนี้โดยที่อยากออกรถในราคาไม่ได้แพงมากไม่ได้แรงมากนะครับวันนี้ผมจัดให้พิเศษเลยนะเอาเป็นแบบว่าดาวเริ่มต้นออกรถได้จริงๆพร้อมแต่งได้จริงๆนะครับเพียง แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะอย่าลืมนะฮะ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทได้ครบทุกอย่างนะฮะจัดทรงโหลดเปลี่ยนล้อแม็กแปลงหน้า MU-X นะครับฝากระโปรงคาร์บอนให้เรียบร้อยพร้อมกับของแต่งอย่างอื่นอีกมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกประกันภัยพรบต่างๆนะครับผมพวก liner ฟิล์มและอีกอย่างหนึ่งฟิล์มตัวนี้เป็นเขียวใสเขียวซิ่งนะผมลืมบอกไปนะ ลูกค้าเลือกได้อยากได้แนวซิ่งหน่อยก็จัดเป็นเขียวใสเขียวซิ่งแบบนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าท่านไหนอยากได้ private หน่อยก็จะเป็นพวกฟิล์มดำพวกเซรามิกนะฮะด้านนอกดำด้านในสว่างเอาแบบส่วนตัวแบบนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับผมอย่าลืมนะฮะถ้าท่านไหนสนใจติดต่อเซลล์กองทัพได้เลยที่อีซูซุสยามที่สาขาสำโรงนะครับทักไลน์มาโทรมาก็ได้ครับผมนะยินดีพร้อมบริการอยากได้แบบไหนผมจัดให้ได้ทุกแบบนะครับผมสวัสดีครับ